โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่ช่อง Logo leo king นะครับ สุขสันต์วันสวัสดีวันปีใหม่กันด้วย แล้วกันนะครับ มีใครได้ไปเที่ยวไหนไหนไม่เอ่ยนะครับ วันนี้นะครับผมผมเนี่ยจะมารีวิว การ์ดอ่า dinomaster นะครับผมการ์ด dinomaster เนี่ยก็ทำให้ มาทำให้คนดูหายคิดถึงกันแล้วนะผมนานๆทีจะ มาทำบ้างนะผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคอนเทนต์ให้ให้ทำแล้ว นะครับ ก็วันนี้นะผมผมจะมารีวิวการ์ด dinomaster ชุด Power นะผมเป็นชุดที่ออกมาได้สักพักแล้วนะผมคือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ผมทำ dinomaster มามาเนี่ยผมไม่เคยทำคลิปกล่องสุ่มแบบนี้เลยนะผมก็คือชุดนี้จะเป็นกล่องสุ่ม Power นะครับผมมันจะมีหลายสีนะมีสีม่วง มีสีแดงแล้วก็มีสีสีน้ำเงินนะผมโอ้มีหลายสีนะผม อ่า จุดอย่างที่ผมพูดพูดไปเมื่อกี้นะผมชุดนี้เป็นสุเป็นสุ่มอ่ากล่อง Power นะผมซึ่งตั้งแต่ผมทำคลิปอ่า dinomaster มาเนี่ยทำคลิปแบบแรกๆเลยเนี่ยผมยังไม่เคยลองแกะให้คนดูได้ดูสักทีนะผมกล่องนี้เนี่ย อ่าตาม ซี เอ็ด Book เนี่ยมันจะมีแต่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมยังเป็นอ่าเด็กเนี่ยมันมันยังมีขายอยู่นะผมแต่เดี๋ยวนี้มัน ซี เอ็ด มัน ไม่ค่อยมีแล้ว นะครับแต่ถ้าเป็น Shopee กับ Lazada TikTok จะมีขายอยู่นะผมแต่ราคามันอาจจะบัฟไปแรงนิดนึง นะนะครับโอเคเรามาดูกล่องกันเลยเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมโอเคอันนี้เป็นกล่อง power เป็นชุดสุ่มนะผมซึ่งข้างใน deck เนี่ยมันจะมี เอ่อนี่จะเรียกเป็นเป็น deck อีกใช่ไหมคือ กล่องนี้มันจะมีประมาณยี่สิบใบนะผมมีการ์ดประมาณยี่สิบใบนะผม ก็ ผมมาแกะต้อนรับวันปีใหม่นะผม ถามว่าเอ้ยมันมันยังไม่ถึงเดือนอีก มกราเลยทำไมมันทำไมรีบทำจังเลยนะผมเพราะว่าเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สองเนี่ยผมกลัวกลัวว่าสาเหตุที่ผมเอ๊ะเดี๋ยวเอาเอาใหม่ <laughs> ลิ้น พันกันแล้ว คือวันที่สองเนี่ยผมมีธุระนะผมผมได้ไปไปเที่ยวนะผมก็เลยมาแกะ แกะให้ให้ดูวันนี้เลยนะครับผมโอเคเรามาดูเรามาดูกันเลยว่ากล่องมันจะเป็นยังไงนะผมกล่องมันอาจจะสภาพแบบอุมุนอายะนิดนึงนะผมผมสั่งจาก Shopee นะผมราคาอาจจะแรงนิดนึงนะผมประมาณ รวมๆแล้วเป็นสองร้อยกว่าบาทนะผม ถ้าเราไปซื้ออยู่ Shopee เอ้ย เอ้ไม่ใช่ Shopee อยู่ ซี เอ็ด เนี่ยประมาณสี่สิบห้าบาทนะผมแต่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อ ไปเมื่อกี้มันแทบ ไม่มีขายแล้วนะผมเดโนมัสผมก็ทำให้มาทำให้คนดูหายคิดถึงกันแล้วนะผมโอเค เดี๋ยว อ่ะอ๋อลืมบอกไปนะครับ ผมซื้อกล่องไอ้ชุดนี้ร้านนี้เขาให้อ่าซองคุมสลิปเอ้ไม่ใช่ซองใส่การ์ดมาด้วยนะผมอ่าแต่ก็ยังดีนะที่เขาให้ซองใส่การ์ดมามาด้วยนะผมเพราะว่าเราซื้อของเกิน หนึ่งชิ้นขึ้นเขาเขาเลยให้ไอ้ ซองใส่การ์ดมาด้วยนะครับผมแต่ผมรู้รู้สึกว่าซองใส่การ์ดเนี่ยมันจะมีการ์ดอ่าไดโนการ์ดแถมมาให้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองแกะนิดนึงโอเคขออนุญาตนะ นะครับ เดี๋ยวดูซิผมจะได้อะไร โอ้ผมได้เป็นตัวนี้ครับ เพทีโนซอรัสนะผมโอเคได้มาหนึ่งใบนะครับผมโอ้เขาแถมไอ้การ์ดมาให้ด้วยแบบใบหนึ่งโอเคนะครับ มันเหลืออย่างนั้นหนึ่งกล่องพอดีผมเลยเหมามามาหมดเลยนะครับ อ่ะหน้ากล่องก็จะเป็นเวโรซิดัปเตอร์นะผมแล้วส่วนอีกกล่องหนึ่งเป็นโอวิดัปเตอร์นะครับคือชุดนี้มันดีอย่างหนึ่งมันสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาหน้ากล่องตัวไหนนะผมโอเค เรามาแกะกันเลยนะผมเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะ แกะกล่องนี้กันก่อนเลยกล่องหน้าหน้ากล่องเป็นตัวอ่าเวโรซิดัปเตอร์นะผมเราจะแกะจากตรงนี้หรือว่าตรงด้านตูดก็ได้นะผมเรามาดูกันนะครับนะครับผมว่าผมจะเกลือหรือ หรือไม่เกลือนะผมแต่ผมไม่ได้หวังเอา rare อยู่แล้วนะผมเอาผมแค่มาสุ่มให้ ให้ดูเฉยๆว่าผมจะเกลือหรือไม่เกลือนะผม อ่ะต้อนรับวันปีใหม่นะครับโอเคแกะกันเลยตื่นเต้นแล้วผมสั่งมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะผมแต่ผมเอามาเอามาทำคลิปอยู่บ้านนี่เองนะครับ อ่า บางกล่องบางชุดเนี่ยมันจะมี Enigma อ่า New Master บางกล่องก็สุ่มเป็น Original ก็มีอันนี้ก็จะเป็น อ่ารายชื่อการ์ดในเจ็ดสิบแบบนะผมว่าเจ็ดสิบแบบเนี้ยมันมีการ์ดอะไรบ้างนะครับนี่ตามนี้เลย โอเค แต่ผมถึงผมจะไม่ได้ rare ก็ไม่เป็นไรนะผมผมจะเอาการ์ดที่มันสามารถเสริม deck ได้นะผมถ้าการ์ดไปไหนที่ใช้ผมจะเอาไว้ฝั่งนี้นะผมการ์ดที่ไม่ได้ใช้ก็เอาไว้ฝั่งนี้ โอเค โอเค ตัวแรกนะครับเวโรซีแรปเตอร์นะครับ เวโรซีแรปเตอร์นะผมใบนี้ใช้นะผมตัว ตัวตัวนี้เก่งเอาไว้ใส่ยัด deck แรปเตอร์ก็ได้เอาไว้อ่ายัด deck เผ่าสองขาหรือเอาไว้ยัด deck แรปเตอร์ก็ได้นะผม อืม โอเคเดี๋ยวท้ายคลิปนะผมผมจะมา อ่านนะมาอ่านนะความสามารถนะผมทำไมผมถึงว่าทำไมผมถึงเลือกใช้การ์ด อ่าใบไปนู้นมาไปนี่นะผมอ่าเวโรซิแรปเตอร์ผมจะเอาไปเสริม deck เผ่าสองขานะผมเผ่าสองขาผมหายทุกทุกคนโอ้โหผมเสียใจมากๆเลยอ่า อ่าการ์ดที่ใช้เอาไว้นี้ ซูเปอร์โลคัน อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่น่าได้ได้ใช้เอาออกไป โดลิงโคโคดิงคอปโว้ ดีเลยผมจะเอาไปไปไปใส่ deck เผ่าสัตว์น้ำนะครับ Safeguard นะผมผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะเอาไม่ไม่ได้ใช้ แฮสเซกอปเทอริกวิเฮ้ยตัวนี้เก่ง ใช้นะครับ Energy Collar หรือปลอกคอพลังงานนะผมเอ๊ะดีเลยผมจะเอาไปใส่ deck พอมีเขา เขาสว่านแรงซ้ำเอ้ยใบนี้ผมไม่เคยได้เลยผมผมจะเอาไปใส่ deck เผ่าสัตว์น้ำเหมือนกัน เออดอริง ดอริงนะนาทัส อันนี้ผมไม่ใช้ เฮ้ย คลักตีเอ็กอ่าคลักตีดีเอ็กหรืออ่ากระเทาะไข่นะผมใบนี้ใบนี้ดีผมผมผมจะเอาไปเสริม deck นะครับ บากาเซราทอปเอ๊ะอันนี้เอาไว้น่าสนใจนะ อันนี้ผมจะเอาไปใส่ deck ผมมีเขา วิงเทมเอ๊ะ ผมอ่านเป็นภาษาไทยดีกว่ามรดกเหยื่อนะผม อันนี้ผมไม่ได้ใช้ โอ้ very good มันตา มันตาเบอร่าสลัดนะผม พอดีเลย ผมจะเอาไปใส่ deck พอสองขานะครับ Extreme Ability เอ๊ะ ใบนี้ผม เอ๊ะใบนี้ผมอยากได้พอดีผมผม ไดเคลโอซอรัสอันนี้ไม่ได้ใช้ Lucky Bone นี่ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ โอ้ ดังเคิลออสเตียสพอดีเลยผมจะเอาไปใส่ deck คอสัตว์น้ำนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ โอ้ทัน ทันอารูรัส ตัวนี้เก่งนะผมผมผมจะไปใส่ deck พอมีเกราะหางหนามนะครับ สวังเดอะคอฟฟินเอ้ย เฮ้ยอันนี้ผมผมผมไม่เคยสมได้เลยเลยนะ โอเค พอดีเลยผมผมจะไปเสริม deck โอ้แลมบิโอซารัสนะผมตัวตัวนี้เก่ง ผมจะไปผมจะไปใส่ deck พอสองขานะครับ โอเค สักครู่ โอเคครับ บอกแล้วผมผมไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้แลหรอกนะครับ ก็สุ่ม แบบ เล่นๆเฉยๆนะผม โอเค เราไปดูกล่องอีกกล่องหนึ่งกันเลยนะผม กล่องที่สองแล้วนะครับ โอเค ฉลาก อืม อ๋อ ชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะได้พวก New Master นะครับผม แต่ก็ไม่แน่นะนะผมอาจจะมี Enigma โผล่มาก็ได้นะครับ โอเค ใบแรก Oviraptor ใบนี้ใช้นะครับโอ้เป็นเคลือบ เป็นใบเคลือบด้วย สุใบนี้อีกแล้ว อืม ไม่ใช่ออกไป โอ้ย Boost of Thunderblade ใบใบนี้น่าใช้นะ ผมจะเก็บไว้นะครับ อังกาโลซอรัส อันนี้ใช้ครับ Harmonic Rope Page วิใบ ใบนี้เก่งนะเนี่ย ผมจะเอาไปไปใส่ deck ของมีเขานะครับ ใบนี้เก่ง Shocking Crusher ใบนี้ก็เก่ง เอาใช้นะผม ซูนิเซราท็อปนะผมใบนี้ก็ใบนี้น่าจะใช้อยู่มั้งนะครับ เออ อ่ะอันนี้นี่เราได้ไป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 สองใบแล้ว อันนี้ใช้อยู่นะครับ บากาเซราท็อปอีกแล้ว <laughs> ได้สองใบแล้วเนี่ย โอ้ Turn to ทู ดี พี อันนี้ผม เอ๊ะปั๊บใบนี้ผมอยากได้พอดีเลยใช้นะครับ คิมสันโท โทอีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โทเทอร์ผมผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ใบนี้น่าสนใจนะใบนี้ผมจะใช้ก็แล้วกัน Master Bobby อันนี้ผมไม่ใช้ อืม อันอันอันวาอีกเดี๋ยวนะ อันวาและและซอรัสอันนี้ไม่ได้ใช้ Swamp the Coffin อีกแล้วได้ได้สองใบแล้ว เฮ้ยยูเซนโตรซอรัสตัวนี้ผมผมไม่เคยสมได้เลยนะอันนี้ใช้นะครับ Magic Reborn อันนี้ก็ใช้นะครับ เอ่ม บาทาคอกนาทัสอันนี้ไม่ได้ใช้ เฮ้ยรีเชอร์ Resurrection ทุย Resurrection Skill ใบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันถูกแบนหรือเปล่านะแต่ถ้าถูกแบนหรือว่าปลดแบนหรือยังใครรู้ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับอันนี้ผมน่าจะใช้อยู่ อันนี้ปิ๊บใบนี้อีกแล้ว เดี๋ยวนะ ฮังกาโล เดี๋ยวนะ ไปไหนแล้วอ่ะอีกอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไร ใบนี้ผมไม่เอาก็เท่ากัน วี พิกเดี๋ยวเดี๋ยวนะพิกพิกโนนีนิโมซอรัสอันนี้ใช้อยู่นะครับโอเค นี่คือการ์ดทั้งสองกล่องที่ผมสุ่มได้นะนะครับผมโอเคเรามาดูใบแรกกันเลยนะผมนะครับผมว่าทำไมผมผมถึงได้ใช้นะผม พิกโนนิโมซอรัสตัวเนี้ยผมไม่เคยสุ่มได้เลยนะผมตัวนี้บอกว่าเมื่อ creature ตัวนี้อ่าสู้สำเร็จเราทิ้งการ์ดสองใบแล้วก็นำ creature ที่มีวงอาบิลิซอริดใน ในมือเราลงสนามหนึ่งใบก็คือลงฟรีนะนั่นเองเฮ้ยเฮ้ยเก่งอยู่นะ Resurrection Skill ใช้ความสามารถของ Action ในสุสานฝ่ายใดก็ก็ได้นะผมโหไปโหไปนี้เก่ง แต่ผมไม่รู้ว่าไปนี้มันปลดมันถูกแบนหรือว่าปลดแบนหรือยังผมไม่ได้ อ่าไปไปดูผมไม่ได้เล่นเล่นนานแล้วนะใครรู้คอมเมนต์มาบอกด้วย Magic Reborn นำ Magic Card ในสุสานฝั่ง อ่าฝั่งฝั่งเราของ ฝั่งเราเข้ากองการ์ดแล้วแล้วสับกองการ์ดนะครับ เป็นใบกู้ Magic นั่นเอง ยูเซนโทรซอรัสนะผมเมื่อ creature ตัวนี้เข้าสนามนะผมเราสามารถค้น deck armor การ์ดที่มี อ่า ดี พี ไม่เกินสามแล้วก็เอาเอาเข้า deck เราแล้วก็อีก skill หนึ่งนะผมจ่ายสามเลือก armor การ์ดในในมือเราหนึ่งใบ creature ที่สามารถสวม เอ้ยเดี๋ยว ให้กับ creature ที่สามารถสวมใส่ได้หากไม่ไม่มี creature ที่สวมใส่นำ armor นั้นเอาเอาเอาเข้าสุสานนะผม เป็นใบที่น่าใช้นะ Swamp the Coffin นะผมนำเป้าหมายสุสานเลือก Dino การ์ดในในสุสานของเราหนึ่งใบเอาเข้าสนามหากไดโนที่เข้าสนามมีเผ่าตรงกับ เป้าหมายไดโนการ์ดดังกล่าวเพิ่มพลังโจมตีสองร้อยเอ้ยพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันสองร้อยตลอดเกมนะผม อ่านเป็นภาษาไทยก็แล้วกัน นักทัณฑ์สีเลือดนกนะผม เมื่อ armor นะครับ ชิ้นนี้อ่าใส่เสร็จเนี่ยไอที่ควบคุมเนี่ย ที่ที่สวมใส่ armor ชิ้นนี้เลือกนำ creature ดังกล่าวนะผม แล้วก็เอาเข้าสุสานของตัวเอง ทิ้งการ์ดสองใบ creature ที่สวมใส่เนี่ยพลังจะบวกหกร้อยวิบวกแรงอยู่นะ Turn to ดี พี นะครับ เราทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วเราได้รับ ดี พี จุดเท่ากับค่าค่าเรียกของการ์ดที่ทิ้งนะครับ บากาเซราท็อปไอ้ไปนี้ผมไม่เคยได้เลย เมื่อ creature ตัวนี้เข้าสนามนะผมเราสามารถดูการ์ดอ่าระดับบนสุด deck เราสามใบนะผมเรา เลือกการ์ดเหล่านั้นหนึ่งใบเอาเข้าสู่สุสาน แล้วก็เรียงการ์ดที่เหลือตามที่ต้องการนะครับ เขา เขาสว่านแรงซ้ำนะผมไดโนการ์ดที่สวมใส่เนี่ยพลังโจมตีจะบวกอีกห้าร้อยแล้วก็บวกพลังป้องกันอีกหกร้อยนะผมเมื่อไดโนที่สวมใส่ต่อสู้สำเร็จ หากเป้าหมายมีสภาวะต่างเอ อ่า ปกติ armor แบบนี้พลังอ่าเพิ่มระ ระยะเวลาของอ่าสภาวะผิดปกตินั้นต่อเป้าหมายหนึ่ง turn นะผม โอ้จะรีบอ่านนะผม ซูนิเซราท็อป หลงอ่าหลบฝูงครับผมอีฝ่ายเนี่ยไม่ไม่สามารถสร้างความเสียหายจากการต่อสู้ creature ที่มี skill หลบฝูงได้นอกจากสร้างความเสียหายต่อสู้ให้ให้เอ้เดี๋ยวให้ เท่ากับหรือหรือมากกว่าค่า defense creature ตัวอื่นที่ อ่าในในฝูงไม่มี skill หลบฝูงของ creature ดังกล่าวทั้งหมด แล้วก็ตราบเท่าที่ creature ตัวนี้รวมฝูงอ่า creature ตัวตัวในในฝูง creature ตัวนี้พลังโจมตีบวกอีกสองร้อยแล้วก็พลังป้องกันบวกอีกสองร้อยนะครับ skill ค่อนข้างเยอะ ครับ Harmonic Rope Page ใบนี้เก่งมากนะครับ creature ที่สวมใส่เนี่ยพลังโจมตีบวกอีกห้าร้อยแล้วก็ creature ที่สวมใส่ ไม่สามารถถูกกำหนดเป็นเป้าหมายจาก armor หรือเอ๊ะ armor card หรือ magic card แล้วก็ skill ได้นะผมโห ใบนี้โหดมากนะผมกันทั้ง skill ทางเอ๊ะเดี๋ยว ใช่หรือเปล่าวะ อ่าถูกอ่าถูกแล้วกันทั้ง skill ของ magic เอ๊ะเอ๊ะกันทั้งกันทั้ง skill แล้วก็กันทั้ง armor แล้วก็ magic card นะผม นี่ได้หนึ่งใบ Chicken Crusher ผมไม่อยากพูดอะไรเยอะ ฮังกาโลซอรัสไอตัวนี้สามารถโจมตีใน defense line ได้ จากไลน์ โดยใช้ค่า Attack เสมอ Boost of Thunderblade ถ้า creature ที่สวมใส่เนี่ยพลังโจมตีจะบวกอีกสองร้อยแล้วก็ creature ที่สวมใส่สามารถโจมตี ได้ทันทีนะผม อ่าเรียกได้ว่าเป็น fast run เลยเลยก็ว่าได้นะผม สวมแล้วจะสามารถ fast run Oviraptor ตัวนี้เป็นเผ่าสองขาที่เป็นตัวสามัญเลยก็ว่าได้นะผม เมื่อไอตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ เมื่อมีการ์ดใน ใบนี้ในในสนามอ่าเวลาที่เราจะลงเผ่าสองขาเนี่ยมันจะลด ลงหนึ่งนะผมสมมติผมลงอ่า T-Rex นะผมมันจะจากห้าเนี่ยจะจะกลายเป็นสี่นะผมเป็นตัวที่ค่อนข้างประหยัดนะผม ผมได้หนึ่งใบ เวโดซิรัปเตอร์ ถ้าเรามีเผ่าสองขาในสนามมากกว่า เอ๊ะมากกว่าสองใบ เมื่อการ์ดแบบนี้โจมตีพลังจะบวกอีกสองร้อยนะผมแล้วก็ skill นะผมใช้ ดี พี สี่ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบเพิ่มพลังโจมตีตาม ตามค่าการ์ดที่ทิ้งนะครับ เก่ง แลมบิโอซารัสตัวเนี้ยเอาไว้มาเป็นตัวป้องกันนะผมเมื่อพอสงขาเราเป็นเป้าหมายการโจมตีไอตัวนี้จะเข้ามาในรายเดียวกันกับการโจมตีนะผม โอเค สว่างเดอะคอฟฟินผมมีสองใบ ทันอารูลัสไดโนที่พลังป้องกันน้อยกว่าเนี่ยจะโจมตีมันไม่ได้นะผมโกงเกิน ดังเคิลออสเตียสนะผมเมื่อการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามนะผมลงไดโนเสาร์ที่มี ดี พี ไม่เกินสามลงมาได้หนึ่งใบครับ Extreme Ability ไดโนที่สวมใส่การ์ดใบนี้สามารถใช้ skill ได้สองครั้งนะผมเฮ้ยเก่งอยู่นะ มันตาเบอร่าสลัดนะผมเป็นทั้งตัว อ่า เป็นตัวทั้งขุด magic แล้วก็ตัวทิ้ง ทิ้งที่ magic จั่วสองใบนะผม บาการเซดอทนี้ คลักตีเอกนะผมค้น deck ของเราหาไดโนการ์ดหนึ่งใบในเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ค้น deck ของเราหาไดโนหนึ่งใบแสดงนำเข้ามือแล้วก็สับกอง อันนี้อ่านไปแล้ว อันนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากเห็นเห็นบ่อย เดี๋ยวนะ แคสเซกอปเทอริกใช้สาม ดี พี ทำให้ไดโนเสาร์หนึ่งตัวเนี่ยไม่ได้รวม หนึ่งใบ ที่ไม่ไม่ได้ลงลงฝูงกลับขึ้นมือนะครับผม โอเค แล้วก็โดลิงโคดิงคอปนะผมเมื่อเข้าช่วงจบ turn จ่ายสามนำไดโนเสาร์ตัวนี้เอาเข้ากองแล้วก็จั่วสามใบ โอเคประมาณนี้ ครับก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับสุ่มกล่อง power นะผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ไม่ได้แลเลยแต่อย่างน้อยก็ยังดีนะผมที่บางใบเนี่ยผมสามารถเอาไปเสริมกับ deck ที่ผมมี ที่ที่ผมมีอยู่นะครับก็ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ครับผมมาสุ่มให้คนดูได้คิดถึงกันแล้วนะผม <laughs> ว่ามันไม่ค่อยมีคอนเทนต์ให้ทำแล้วนะผมสำหรับ Dinomaster นะผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะผมถ้าใครอยากให้ทำผมทำคลิปอ่า Dinomaster อ่าชุดไหนอีกนะผมสามารถคอมเมนต์มาที่ไว้ด้านล่าง ไว้ได้เลยนะผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมก็ปีใหม่นี้นะผมผมก็ไม่ได้อยากเอ๊ะ อ่าจะอวยพรยังไงดีนะผมขอให้ทุกคนอ่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะผมแล้วก็ อ่า มุ่งสิ่งไหนก็ขอให้มุ่งสิ่งนั้นนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ